แอบส่องโมเมนต์ดีๆ อดีตคู่รักเลิกกันแล้วแต่มิตรภาพงดงามอยู่เสมอ เป็นอดีตคู่รักที่เลิกกันไปแล้วแต่จอดดราม่าแทบไม่เว้นวันระหว่าง มิ้วกี้ไปรยา กับแดนนี่ ที่ทางด้านสาวมิ้วกี้ถูกชาวเน็ตบางส่วนดราม่าวิจารณ์แรงใส่หลังมีภาพคู่หนุ่มอื่น หาว่าเธอ move on ไวต่างๆนานาจนกระทั่งสาวมิ้วกี้ต้องขอให้แดนนี่ออกมาพูดความจริงที่หลายคนไม่รู้บ้าง อย่าปล่อยให้มิ้วกี้เป็นคนผิดของแฟนคลับ ล่าสุดในช่อง YouTube ของมิ้วกี้ที่เผยคลิปมิ้วกี้ซื้อรถใหม่ใครซื้อให้ ราคากว่า สิบสอง ล้านบาทเผยแพร่ผ่านช่อง YouTube มิ้วกี้ไปรยาซึ่งในคลิปเธอก็ได้เผยด้วยว่าตอนนี้ตัวเองโสดซิงเกิลมัมสุดก่อนจะเผยราคาเต็มของรถราคา สิบสองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท งานนี้พบว่าอดีตสามีอย่างแดนนี่ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีใต้คลิปด้วยว่ายินดีด้วยครับ รถสวยมากทำเอาเป็นที่ฮือฮาไม่น้อยในเหล่าบรรดาแฟนคลับ